นะโม Channel สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับคลิปนี้มาทำธุระอยู่อำเภอศรีราชาครับ ก็เลยจะพาไป ทุกท่านไปแวะสักการะ สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งครับ อยู่ในเมืองศรีราชาเลยครับเนี่ยครับไม่ไกลครับ เมื่อกี้เป็นถนนสุขุมวิทนะครับลืมแนะนำครับ
หมู
นี่ครับสำนักสงฆ์
นะโมลิงลูก
โอ้มีลิงด้วยสำนักสงฆ์เขาพระครูครับ เบื้องทางขึ้นครับพี่น้องครับ เฮาต้องปีนเขากันครับ แต่เมื่อนี้ก็ เป็นเกียร์ออโต้น่าจะได้เปรียบครับ <laughs> สร้างย่อเป็นโชเฟอร์ครับเมื่อนี้ ขึ้นเขาได้ครับต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากครับ อ่า ทางขึ้นนี่ก็เคยมีประวัตินะครับเบิ่งในประวัติอ่าสำนักสงฆ์นี่ก็เคยมีรถ อ่ารับส่งพระสงฆ์นะครับเคยเคยตกเขาเนี่ยครับ เพราะว่ามันชันมากครับ ก็ใส่ความระมัดระวังนะครับเด้อมาครับ ครับก่อนสิครับไปรับชมคลิปกะอย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะโม Channel ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆครับ ไปครับ เข้าไปรับชมกันเลยครับ ครับกลับมาถึงแล้วครับ บริเวณด้านหน้าสำนักสงฆ์เขาพระครูนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นบริเวณ ลานจอดรถด้านหน้านะครับเข้าขึ้นมาครับ ครับ สำนักสงฆ์เขาพระครูแห่งนี้ครับจะสามารถ มอง เห็นวิวเมืองศรีราชาหรือว่าอำเภอศรีราชานั้นได้แบบทั่วเลยครับเพราะว่าจะอยู่บนเขาครับ เราจะเห็นวิวทะเลเห็น เมืองศรีราชาแบบเห็น เห็นทุกมุมเลยครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปไปชมรับชมนะครับ นี่ครับพอมาเราจะเห็นพระพุทธรูป องค์สีขาวยืนตระหง่านครับนี่ครับปางลีลาครับ สวยงามครับ สำนักสงฆ์เขาพระครูแห่งนี้ก็มีมีมานานนะครับเพิ่นว่ามีมาแต่สมัย สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับนรัชกาลที่ห้านะครับ คือในประวัติกับ เก่าแก่เหมือนกันนะครับสำนักสงฆ์แห่งนี้ครับ ถ้ามาวันหยุดครับเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะครับมานี่ก็มาวันธรรมดานะครับ คนก็จะบ่หลายครับ
ก็เปรียบเสมือนกับการได้ให้คนได้
สร้างย่อคนละครั้งเนาะสร้างย่อ
เอาบุญมาฝากด้วยจ้ะทุกคนทุกคนเอาบุญมาฝาก
ครับ มานี่มา ทำธุระได้แวะมาทำบุญด้วยครับ
จ้าป้า
อ่าครับไปทำบุญข้างในกัน
ดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธานะครับ
มาวัดก็ต้องตีให้มันครบ <laughs> ทั้งตีโค้งทั้งตีโกง
ที่คอย
บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เอาเรียนเชิญได้เลยจ้ะนะเพิ่งเดินทางอันดับแรกเลยนะครับท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระขอพรพระนะครับด้านในศาลาหลังนี้ก่อน
ครับก็มีจุดให้เซลฟี่นะครับเนาะ นั่งถ่ายรูป บริเวณนี้ครับ
ที่เราจะเห็นว่ามีพระพุทธรูปนะครับหลายๆองค์นะครับที่ตั้งเป็นสง่าอยู่ด้านใน
สวยงามครับ ถ้าอยากเสี่ยงโชคก็มีนะครับเด้อมีทุกมือครับ
นะครับไปบูชาพระก่อน ก่อนที่เราจะขึ้นไปเราต้องมาบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา
คนขายลอตเตอรี่ครับ ซ้ายมือนี่ก็เป็นจุดถวายสังฆทานถวาย
บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการจุดประทีปด้วยการจุดธูปเทียนบูชาแล้ว
สิ่งของที่นำมาทำบุญต่างๆนะครับด้านซ้ายมือนี่ครับ
ท่านก็มาลอยดอกบัวบูชาพระอุปคุต เราสามารถ
นี่ครับขวามือนี่ครับเราจะพาขึ้นไปด้านบนครับ
ชมเมืองศรีราชานะครับในลูกแก้วแต่ว่าจะเป็นหลายๆอย่างแต่ว่า
จุดอันซีนหรือว่าจุดไฮไลท์ของสำนักสงฆ์แห่งนี้ก็อยู่ด้านบนนะครับ
จะเป็นหอยกลับหัวนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็น
เดี๋ยวจะพากันไปครับ
ก็ขอเรียนเชิญเจริญครับกองทุนที่ท่านทำบุญมา
ครับเฮากับมาถึงจุดนี้ครับ
เข้ากองทุนของวัดเนี่ยวัดก็จะรวบรวมมา
สร้างยอกับสีลอยกระทงตามวันเกิดก่อนนะครับเนาะ
มากอะไรท่านก็จะได้อานิสงส์อย่างนั้น
ตามวันเกิดของเจ้าของครับ
เขาพระครูพุทธสถานดังเทพสร้าง
นี่ครับ นี่ครับจุด บูชา
ดลบันดาลมหาชนคน
กระทงตามวันเกิดนะครับจะมีจุดตรงนี้ครับให้เฮาได้บูชา
ของ ทั่วทุกทิศเนรมิตธรรมนำคันลอง
กระทงนี่ครับ สร้างยอเกิดวันอังคารนะครับเพิ่นก็บูชาวันอังคาร
เสียงแซ่ซองก้องกังวานงามสมจริง
วันอังคารสีชมพู
องค์พุทธปางลีลางามยิ่งแล้ว
วันอังคารสีชมพูเพิ่นว่า
นาคเล่น
ครับเฮาก็มา
ครับก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธา
มาลอยกระทงณจุดนี้ครับ
สำหรับท่านสาธุชนคนใจบุญ
ลอยกระทงตาม
ที่ได้เดินทางมาถึงสถานลานบุญลานธรรม
วันเกิดเจ้าของนะครับเนาะ นะครับ
ลานกุศลของสำนักสงฆ์เขาพระครูของเรา
บริเวณทางขึ้นหน้าทางขึ้น บริเวณหน้าทางขึ้น
ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธานะครับสำหรับคณะศรัทธาท่านสาธุชนคนใจบุญนะครับที่ได้เดินทางมาถึง
ไปชม พระพุทธรูปปางลีลาสวยขาวงาม สวยงามตระหง่านอยู่ข้างบนครับแล้วก็ไปชม
ภายในบริเวณของสำนักสงฆ์
ลูกแก้วด้านบนครับ
เขาพระครูของเรานะครับองค์หลวงพ่อทันใจ
มันก็จะมีร่มนะครับ มีร่มบริการอยู่ด้าน
ไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเวลาที่เราจะเดินทางไปทำบุญ
ด้านซ้ายมือครับ เพราะว่าข้างบนมันร้อนครับร้อนมากครับ
สิ่งแรกที่เราทุกคนทุกท่านจะต้องทำ
ไป
นั่นก็คือการ
ขึ้นไปเลย
ขึ้นไปเทิงก็ได้ไป
บูชาพระรัตนตรัย ก็คือเป็นการมาบูชา
ต่อคิวอีกเนาะไปต่อคิว
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา
อันยังก็ขอพรกับลูกแก้วบอก
หลังจากที่เขา
ไปครับขึ้นด้านบนกันครับ
นะครับ ด้านหน้าก่อนที่จะเที่ยวทางอีกอย่างหนึ่ง
ร้อนครับต้องเอาร่มไปด้วยนะครับขึ้นร่มขึ้นมานะ
การที่เราท่านทั้งหลายได้มาลอยดอกบัวนี้นะครับก็ตามกำลังศรัทธา ตามกำลังศรัทธาปัจจัยใส่ตู้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราทุกคนทุกท่านที่ได้เดินทางมาในวันนี้ถือว่าทุกคนนั้น
ครับนี่ก็เป็น บริเวณ นี่ก็เป็นบริเวณสูงสุดของสำนักสงฆ์เขาพระครูครับ
เป็นผู้ที่
นี่ครับด้านซ้ายมือนี่ครับ
มีจิตศรัทธาศรัทธา
จุดไฮไลท์ของ
เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
สำนักสงฆ์แห่งนี้คือมณีแก้วนาคราชครับ
ได้เดินทางมาในวันนี้นะครับถือว่าเป็นผู้ที่มีปัญญา
โอ้แต่เสียดายครับพี่น้องครับ เพิ่นกำลังบูรณะซ่อมอยู่ครับทางวัดเพิ่นกำลังบูรณะ
ผู้ที่มีปัญญาในทางของพระพุทธศาสนานั้นพระพุทธเจ้าก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า
ทาสีองค์พญานาคนี่ครับ
ผู้ที่มีปัญญามักจะทำบุญในทุกขณะในทุกโอกาส
ก็เลยบ่สามารถที่จะเข้าไป สักการะขอพรได้เนาะครับเนาะ
ดังที่มีคำที่พระท่านได้พูดเอาไว้ว่าเรามีโอกาส
นะครับตรงกลางจะมี ลูกแก้วที่ว่าใหญ่ที่สุดในโลกแล้วครับ
ทำบุญตอนไหนก็ควรที่จะทำตอนนั้น
สิมีเฮาเข้าไปใกล้ๆครับสิเห็นเมือง
มีโอกาสทำตอนเช้าก็ให้ทำตอนเช้า มีโอกาสทำตอนสายก็ควรที่จะทำตอนสาย
ศรีราชากลับหัวครับในในลูกแก้วนะครับ ตรงนี้เป็นจุด
มีโอกาสทำบุญ ตอนบ่ายก็ทำตอนบ่าย
สักการะขอพรเนาะครับเนาะ
มีโอกาสทำบุญในตอนเย็นก็ต้องทำตอนเย็น
จากมณีแก้วนาคราชครับตรงนี้
มีโอกาสทำบุญในตอนกลางคืนก็ทำ
ถ้าธรรมะธรรมะวันหยุดนะครับ
มีโอกาสในการทำบุญตอนดึกก็ทำดึก
คนเยอะมากครับ อันนี้ก็จะเป็นเมืองศรีราชาครับ
มีโอกาสในการทำบุญเช้ามืดก็ทำเช้ามืด
ด้านหลังตรงข้ามกันครับจะมีพระพุทธรูปครับ
เพราะฉะนั้นการทำบุญนั้นสามารถทำได้ในทุกโอกาสในทุกขณะ
องค์สีขาวครับ ปางลีลาสวยงามครับ
เอาเรียนเชิญเลยจ้ะนะท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึง
ยืนตระหง่านครับ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะตามกำลังศรัทธา
โอ้เสียดายครับมาผิดมือครับเมื่อนี้ครับพี่น้องครับ
ศึกษาปัจจัยใส่ตู้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วท่าน
ครับเราก็มาชม
ไปไหว้พระด้านใน
วิวเมืองศรีราชาอีกสักครั้งครับ
ศาลาแห่งนี้เสร็จแล้วก็ก่อนจะขึ้นไปด้านบน
บริเวณจุดสูงสุดของศรีราชาครับ
นะครับไปชมวิวท่านก็ต้องมาทำบุญนะครับบูชา
บริเวณนี้ก็คือนะครับ
บูชาดอกบัวที่ที่จะใช้สำหรับ
มองตรงไปนะครับเกาะลอยครับเกาะลอยครับ
บูชาพระอุปคุตนะครับ ปัจจัย
เห็นหมดทุกมุมเลยครับของเมืองศรีราชาเห็นทะเลกว้างใหญ่เลยครับ
ท่านใส่ลงไป ที่ สร้าง
สุดลูกหูลูกตาเลยครับ
ใบโพธิ์ที่สร้างใบโพธิ์ท่านจะให้ใบโพธิ์เป็นการเปล่า
นี่ครับเมืองศรีราชา ตรงนี้ก็เป็นถนนสุขุมวิทนะครับนี่ครับ
ถ้าท่านอยากจะให้ เหมือนเวลาเราทำธุรกิจเราก็อยากให้มันมีดอกออกผลอยากให้มีกำไร
นี่ครับ ถนนถนนสุขุมวิท ไปโน้นก็ไปชลบุรีครับ
เพราะฉะนั้นท่านอยากให้มีกำไรอยากให้ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการงานของเราเราก็จะต้อง
ถ้าไปทางซ้ายมือก็ไป อ่าวอุดมแหลมฉบังครับ ครับนามาสักการะนามาเที่ยวครับนามาทำบุญครับสำนักสงฆ์แห่งนี้เก่าแก่ด้วยครับ
เพิ่มดอก ที่ใบโพ โพนั้นมีแต่ใบ แต่ไม่มีดอก
มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะครับ
ถ้าท่านอยากจะให้เป็นดอกสีเขียวท่านก็เอาแบงค์เขียวใส่อยากให้เป็นดอกสีฟ้าก็เอาแบงค์ฟ้าใส่ อยากให้เป็นดอกสีแดงก็เอาแบงค์แดงใส่อยากให้เป็นดอกสีอะไร
นะครับเป็นจุดทางขึ้นครับ เสียดายไม่ได้ไปสักการะขอพร
ท่านก็เอาแบงค์นั้นใส่ตามความปรารถนาตามความตั้งใจของทุกคนทุกท่านได้เลยเพื่อที่จะได้ไปบูชาพระอุปคุต
จาก ลูกแก้วมณีนาคราชนะครับเนาะเสียดายครับมาผิดมือครับ
ก่อนที่จะได้ขึ้นไปด้านบน
แต่วันเสาร์อาทิตย์นี่ครับคนเยอะแน่นอนครับ
นะครับไปชมวิวทิวทัศน์นะครับด้านบนนั้นวิวสวยสดงดงาม
รถกะ หามองจอดยากแล้วครับ
โดยเฉพาะท่านใดนะครับที่
ไปครับ
มาถ่ายรูปแล้ว
การจบภารกิจแล้วครับลง
ก็จะมี นะครับ
<laughs> เพราะว่าไปสักการะแล้วเนาะ
สำนักสงฆ์เขาพระครูศรีราชานะครับมีแชร์
ครับนี่ก็เป็น
ที่ท่านได้เดินทางมาด้วยนะครับ
ด้านหน้าสำนักสงฆ์ครับ ด้านล่างนะครับเนาะ
เอาเรียนเชิญเลยจ้ะนะคนที่เพิ่งเดินทางมาถึง
นี่ก็เป็นจุด
บูชาดอกไม้ธูปเทียนกันก่อน
ลอยกระทงประจำวันเกิดของ
นะบูชา
แต่ละท่านเนาะครับเนาะ
ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาและปัจจัยใส่ตู้ด้วย
ไปครับ
นะครับก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนท่านก็มาสักการะมาบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก่อน
กลับกันครับที่นี่ <laughs> มาเสียเที่ยวมานี่ครับ ตามหงอกับน้องน้ำโมก็ลงไปก่อนนะครับ
ท่านใดที่ร่วมบุญสร้างวัดหนึ่งร้อยบาท
โอ้ครับพี่น้องครับเบิ้งครับบน วิวศรีราชาครับข้างหลังเป็นศรีราชาครับ อันนี้เป็นบริเวณ ลานจอดรถนะครับเนี่ยครับ เข้าขึ้นมาเข้าขึ้นมาทางนี้ครับ เป็นลานจอดรถ หนามาเที่ยวครับหนามาทำบุญครับบ่ไกลจากศรีราชาเลยครับอยู่ในตัวศรีราชาครับ ครับคลิปนี้ก็จบภารกิจเลยครับ เอาไปพบกันคลิปหน้าครับ ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะโม Channel ด้วยนะครับเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของนะโม Channel ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ